สวัสดีค่ะ วันนี้ขอมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับการสูบบุหรี่ การสูบพอตในพื้นที่อาคารเรียน มหาวิทยาลัย แล้วก็หอพักหน่อยค่ะ ทำไมเพื่อนถึงคิดว่าคนสมัยนี้ถึงชอบสูบบุหรี่หรือพอตคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อโดนเพื่อนชักชวนหรือว่าอยู่ในสังคมที่มีการใช้บุหรี่หรือ pot เยอะค่ะ
ทำไมคนถ้าคนรอบตัวคุณสูบพอตหรือบุหรี่จะมีวิธีแนะนำยังไงกับเขาบ้างคะ
ก็ตักเตือนว่าอาจจะ pot อาจจะทำให้สุขภาพมันแย่ลงได้หรือว่าทำให้คนรอบข้างเอ่อได้รับผลเสียจากมันด้วยเหมือนกัน
คิดว่าคนสูบบุหรี่กับพอตมีผลดีผลเสียอย่างไรบ้างคะ
เอ่อผลเสียก็เป็นด้านสุขภาพแบบว่าอาจจะทำให้ปอดแย่ลงหรือว่าอาจจะทำให้มันไอ ผลดีไม่มีค่ะ
ถ้าคุณอยู่ในอาคารเรียนหรือในมหาวิทยาลัยแล้วเห็นคนสูบบุหรี่คุณจะทำยังไงคะ
เอ่อเขาไปตักเตือนเขาว่ามันไม่ใช่สถานที่ที่สามารถสูบบุหรี่หรือ pot ได้ แล้วก็มันส่งผลเสียต่อคนรอบข้างด้วยค่ะ
คุณคิดว่าจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องพอตหรือบุหรี่ในสังคมให้ลดน้อยลงยังไงบ้างคะ
เอ่อแจ้งตำรวจจับคนขายค่ะ
ขอบคุณค่ะ